นี้เราจะพาทุกคนไปที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและสวยงามมาก วัดปากน้ำภาษีเจริญตั้งอยู่ในเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ไฮไลท์สำคัญของวัดนี้คือพระองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่ การปิดทองพระพุทธรูปเป็นการเสริมสร้างบุญและเพิ่มความศรัทธา พระองค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในวัด พระองค์ใหญ่นี้มีความสวยงามและรายละเอียดที่ประณีต พระพุทธรูปองค์นี้ถูกสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาและความเคารพอย่างยิ่ง มีโอกาสอย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมและไหว้พระองค์ใหญ่ที่นี่
นางสาวปวีณีเลวิกุลและครอบครัว 1,800 บาทพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูเทพมุนี1,000 บาทหลวงพ่อธรรมชโย1,000 บาท คุณยายอาจารย์จันทร์คุณครอบครัว1,000 บาทคุณทองสุข เจริญพล อุทิศให้คุณแม่มาแล้วเจริญพล1,000 บาทพระครู
ในวัดยังมีพระเจดีย์ที่สูงเด่นและงดงามมาก เจดีย์นี้เป็นสถานที่ที่หลายคนมาทำบุญและสักการะ ที่วัดยังมีโซนสำหรับการทำบุญและสวดมนต์ที่สงบเงียบ
เกิดจำเริญนางสาวสนธิสุข ปัญชลี อาจฉลองทรัพย์สิริวัฒน์ เกิดจำเริญ 1,000 บาท คุณใจวัฒน์คุณศรีนาถคุณวรโชติธีรภาและครอบครัว 1,000 บาทคุณกอบภูสโลธร 500 บาท สมาธิสัมพี 1,000 บาทคุณ อารันละออเกียรติและครอบครัวเกียรติได้ คุณเกียรติภูมิละออเกียรติ 1,000 บาทนางสาวประภาวดี
ในบริเวณวัดยังมีสวนธรรมชาติที่สวยงามและร่มรื่น สวนธรรมชาติที่นี่เป็นสถานที่เหมาะสำหรับการพักผ่อน เราสามารถเดินชมธรรมชาติและรับพลังจากธรรมชาติได้ที่นี่ สถานที่ที่เหมาะสำหรับการทำบุญและสักการะ คนมีความสุขความเจริญและประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต